สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ 7 มีนาคม 2555 กับคุณไอรดาวันโมคพาและดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
ข่าวเด่นที่น่าติดตามในวันนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะชวนพุทธศาสนิกชนนะคะทำบุญเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะส่วนพุทธศาสนิกชนชาวอุบลราชธานีก็ตื่นทำบุญตักบาตรกันตั้งแต่เช้าตรู่อย่างคึกคักนะคะส่วนอุบลก็ได้จัดงานมหกรรมตลาดสินค้าอินทรีย์ค่ะติดตามรายละเอียดของข่าวทั้งหมดได้ที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้ค่ะ
มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์นะคะจากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ ซึ่งมีคำถามถามว่าวันมาฆบูชาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันอะไรค่ะ มี 2 ตัวเลือกนะคะ คือข้อ 1 ค่ะ วันจาตุรงคสันนิบาตหรือว่าข้อ 2 ค่ะ วันโอวาทปาติโมกข์นะคะ ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกที่หมายเลขโทรศัพท์ 045265111 ผู้โชคดีในวันนี้จะได้รับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาจำนวน 2 ที่นั่งด้วยกันค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ชาวจังหวัดอุบลราชธานีร่วมทำบุญเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ วันที่ 7 มีนาคม 2555 เวลา 10 นาฬิกานายสุรพลสายพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ของทุกปีเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาคือวันมาฆบูชาซึ่งมีเหตุการณ์สำคัญทางพุทธศาสนาเกิดขึ้น 4 ประการคือเป็นวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำที่พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์มีพระสงฆ์สาวกจำนวน 1,250 องค์มาประชุมพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมายพระสงฆ์ทั้งหมดนะคะล้วนเป็นพระอรหันต์และพระสงฆ์สาวกทั้งหลายเหล่านั้นต่างก็เป็นสิทธิวิหาริกที่พระพุทธองค์บวชให้โดยตรงและที่สำคัญพระพุทธเจ้าทรงแสดงพระโอวาทปาติโมกข์ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนา สำหรับวันมาฆบูชานี้มหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบให้เป็นปีแห่งการระลึกถึงการอุบัติขึ้นและการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครบ 2,600 ปีภายใต้ชื่อสัมพุทธชยันตีปีพ.ศ. 2600 นะคะดังนั้นเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของวันมาฆบูชาและร่วมบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพุทธบูชา จังหวัดอุบลราชธานีจึงจัดให้ประกอบพิธีเวียนเทียนและแสดงตนเป็นพุทธมามกะเนื่องในวันมาฆบูชาซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดการจัดพิธีเวียนเทียนเช่นที่วัดมหาวนารามวัดมณีวนารามวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อวัดศรีอุบลรัตนารามวัดพระธาตุหนองบัววัดทุ่งศรีเมืองวัดปากน้ำวัดเรียบปะอ่าวใต้และวัดหนองยาวค่ะซึ่งขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกิจกรรมพิธีเวียนเทียนและปฏิบัติธรรมณวัดใกล้บ้านค่ะ
ส่วนบรรยากาศการทำบุญตักบาตรที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะประชาชนต่างก็ออกมาทำบุญตักบาตรในช่วงเช้ากันอย่างคึกคักค่ะ วันที่ 7 มีนาคม 2555 เวลา 7 นาฬิกาค่ะพุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วจังหวัดอุบลราชธานีต่างตื่นแต่เช้าร่วมกันทำบุญตักบาตรเนื่องในวันมาฆบูชาอย่างคึกคักเนื่องจากเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยส่วนใหญ่ต่างทำบุญตักบาตรกันทั้งครอบครัวเนื่องจากตรงกับวันหยุดสมาชิกในครอบครัวก็อยู่กันอย่างพร้อมเพรียงบรรยากาศการทำบุญตักบาตรเนื่องในวันมาฆบูชาที่วัดต่างๆรวมไปถึงตามท้องถนนหนทางเป็นไปด้วยความคึกคักพุทธศาสนิกชนและชาวบ้านในชุมชนต่างมารวมตัวกันแต่เช้าตรู่เพื่อรอตักบาตรพระสงฆ์โดยมีการเตรียมอาหารคาวหวานมารอทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานี้อย่างพร้อมเพรียงกันขณะที่หลายคนที่ทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างก็ถือโอกาสนี้กลับบ้านไปหาครอบครัวเนื่องจากเป็นวันหยุดนอกจากจะได้พบครอบครัวพร้อมหน้าแล้วยังได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยโดยนอกจากนี้ในตอนเย็นก็จะพากันเดินทางไปเวียนเทียนที่วัดต่างๆใกล้บ้านสำหรับการทำบุญตักบาตรเป็นการทำบุญที่ชาวพุทธทั่วไปนิยมปฏิบัติมากกว่าการทำบุญประเภทอื่นๆโดยชาวพุทธไทยเชื่อว่าเป็นการสั่งสมบุญในแต่ละวันเพราะการสั่งสมบุญสามารถนำความสุขมาให้รวมทั้งเป็นการสร้างกำลังใจที่เข้มแข็งและยังเชื่อว่าเป็นการสั่งสมบุญบารมีให้แก่ตนเองในอนาคตนอกจากนี้การทำบุญตักบาตรยังเป็นการช่วยรักษาพุทธประเพณีช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่คู่สังคมไทยสืบไปค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะได้จัดงานมหกรรมตลาดสินค้าอินทรีย์หวังลุกตลาดเชื่อมโยงการค้าทั้งภายในและต่างประเทศเพื่อที่จะสร้างเครือข่ายสู่สากลค่ะ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานมหกรรมตลาดสินค้าอินทรีย์พร้อมเชิญชวนประชาชนร่วมงานระหว่างวันที่ 5-11 มีนาคม 2555 ณ บริเวณลานจอดรถโรงแรมสุนีแกรนด์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งภายในงานจะมีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์หลายชนิดอาทิผักผลไม้กาแฟโดยส่วนใหญ่จะมีวิธีการเพาะปลูกที่เป็นแบบดั้งเดิมวิถีธรรมชาตินอกจากนี้ยังมีการรวบรวมสินค้าเกษตรอินทรีย์สินค้าปลอดสารและสินค้าเกษตรอินทรีย์ในระยะปรับเปลี่ยนตลอดจนความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจากทั้งในและต่างประเทศและเพื่อนบ้านมาร่วมจัดแสดงภายในงานนี้ด้วย โดยนายวัฒกรสายงามพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่าการจัดงานดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้ผลิตและผู้ประกอบการกลุ่มงานเกษตรอินทรีย์ให้มีศักยภาพในการแข่งขันอันจะนำไปสู่การขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจรวมถึงกระตุ้นสร้างความตื่นตัวในผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรอินทรีย์และยังเป็นการสนับสนุนการตลาดเพื่อเชื่อมโยง กระจายสินค้าทำให้สร้างความเข้มแข็งและแก้ไขปัญหาทางด้านสังคมในประเทศซึ่งจะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์และความแข่งขันทางด้านเศรษฐกิจร่วมกันในภูมิภาคอนุภูมิภาคและระดับท้องถิ่นด้วย
ทางด้านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 ได้มอบธงสัญลักษณ์ต่อต้านยาเสพติดค่ะส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งจับกุมกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดในทุกพื้นที่ตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ ที่วัดคำโพอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีพลตรีวีรพัฒน์พลบุญเชี่ยวผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 เป็นประธานในพิธีมอบธงสัญลักษณ์ต่อต้านยาเสพติดให้แก่ทหารตำรวจนักเรียนนักศึกษาและผู้นำชุมชนในท้องถิ่นที่เข้ารับการอบรมตามโครงการหน่วยทหารหมู่บ้านและชุมชนสีขาวจำนวน 20 หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์ทั้งนี้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้ทราบว่าหมู่บ้านดังกล่าวเป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติดและป้องกันไม่ให้ยาเสพติดแพร่ระบาดลงในพื้นที่หมู่บ้านของตนเอง ส่วนกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดเฉพาะกิจตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษและกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษได้เข้าทำการจับกุมตัวนายเสกสรรหรือปอพันษาอายุ 34 ปีอยู่บ้านเลขที่ 136 หมู่ 1 ตำบลสามแยกอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรได้ที่บริเวณหน้าตลาดดอนย่านางตำบลโนนสังอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษพร้อมยาบ้าของกลางจำนวน 1,831 เม็ดขณะนำยาบ้าจำนวนดังกล่าวมาส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่แฝงตัวเข้าทำการล่อซื้อในวงเงิน 180,000 บาท จากการสอบสวนได้ให้การว่าได้ทำการลักลอบขนยาบ้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านด้านบ้านสองคอนอำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีกลุ่มขบวนการเชื่อมโยงกับผู้ค้าภายในเรือนจำโดยจะได้รับค่าจ้างในการขนยาบ้าครั้งละ 4,000 ถึง 6,000 บาทซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
ทางด้านบรรดาผู้ประกอบการร้านค้าตลาดโต้รุ่งราชบุตรร่วมกันทำความสะอาดตลาดนะคะเพื่อให้ถูกสุขอนามัยและก็ยังรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ วันที่ 7 มีนาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกาบรรดาผู้ประกอบการร้านค้าที่ตลาดโต้รุ่งราชบุตรพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุบลราชธานีร่วมกันทำความสะอาดบริเวณตลาดโต้รุ่งราชบุตรอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อดำเนินการให้สอดคล้องกับโครงการอุบลเมืองสะอาดราชธานีอีสานทำให้ประชาชนที่มาใช้บริการได้รับความสะดวกสบายปลอดภัยจากโรคต่างๆทำให้สภาพแวดล้อมในตลาดดีขึ้นซึ่งมีบรรดาผู้ประกอบการร้านค้าที่ขายอาหารที่ตลาดโต้รุ่งจำนวนกว่า 50 รายได้ทำเป็นประจำทุกวันอังคารของสัปดาห์โดยทำการล้างตลาดปัดกวาดให้สะอาดซึ่งได้รับการสนับสนุนน้ำล้างตลาดจากกองบรรเทาสาธารณภัยที่นำรถน้ำมาทำการฉีดล้างให้สะอาดมากขึ้นนางรจนากันตินันนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีกล่าวถึงการจัดทำตลาดสุขภาพที่ตลาดโต้รุ่งราชบุตรโดยนำผู้จำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จจำนวนกว่า 50 รายซึ่งเดินวางจำหน่ายสินค้าซึ่งเดิมนะคะวางจำหน่ายสินค้าริมถนนราชบุตรทำให้การจราจรติดขัดตลอดสาย และยังมีปัญหาสารตกค้างจากมลพิษที่มาจากควันท่อไอเสียรถยนต์ที่แล่นผ่านไปมาทำให้เกิดการปนเปื้อนในอาหารที่ประชาชนซื้อไปรับประทาน ซึ่งแก้ปัญหาด้วยการนำผู้จำหน่ายทั้งหมดออกจากริมถนน มาจำหน่ายอาหารในลานหลังศาลาประชาคมที่เป็นลานกว้างโล่งเนื้อที่ราว 200 ตารางวา เพื่อลดปัญหาการติดขัดของการจราจรในถนนดังกล่าวและปัญหาสารปนเปื้อนในอาหารให้ผู้ที่ซื้ออาหารไปรับประทานได้รับประโยชน์จากสารอาหารอย่างเต็มที่ทั้งนี้ตลาดโต้รุ่งราชบุตรแห่งนี้สำนักงานเทศบาลนครอุบลราชธานีจะนำไปเป็นตัวอย่างใช้แก้ปัญหาตลาดโต้รุ่งในจุดอื่นที่ยังมีอยู่หลายแห่งเพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าอยู่กับชุมชนอย่างมีความสุขและประชาชนผู้ซื้ออาหารไปรับประทานได้ประโยชน์อย่างเต็มที่จากการจัดระเบียบการจำหน่ายอาหารตามริมถนน
ส่วนผู้ประกอบการร้านอาหารที่หาดคูเดือค่ะได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาร่วมเล่นน้ำคลายร้อนที่หาดคูเดือนะคะพร้อมกับชิมอาหารที่อร่อยสดใหม่ด้วยค่ะ วันที่ 7 มีนาคม 2555 เวลา 14 นาฬิกานางนริศราวงศ์พิมลอายุ 32 ปี เจ้าของร้านนานาปลาเผา ผู้ประกอบการร้านอาหารที่หาดคูเดือตำบลแจระแมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งคลายความร้อนของจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงฤดูร้อน ได้เปิดเผยว่าที่หาดคูเดือแห่งนี้จะดีกว่าแหล่งท่องเที่ยวที่อื่นๆ ในเรื่องของอาหารที่ได้มาตรฐานถูกหลักอนามัย เช่นราคาอาหารที่ไม่แพงเกินไป ไม่มีชาร์จ ลูกค้าเนื่องจากจะมีราคาติดตามเมนูที่สั่ง และคุณภาพอาหารก็จะมีความสดใหม่ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไก่อบ ปลาเผา กุ้งแม่น้ำเผา ต้มยำชนิดต่างๆ โดยเมื่อลูกค้าสั่งอาหารแล้ว จึงทำอาหารจึงมีความสดอร่อยปลอดภัยจากเชื้อโรค ตนจึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดอุบลและจังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวเล่นน้ำคลายร้อนในช่วงหน้าร้อนและวันหยุด โดยจะมีอาหารให้เลือกรับประทานมากมาย นอกจากนี้ทางร้านยังได้จำหน่ายเสื้อยืดที่มีเพ้นคำว่าหาดคูเดือซึ่งมีหลากหลายสไตล์ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อเป็นของที่ระลึกอีกด้วย นางนริศรากล่าวต่อค่ะว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหาดคูเดือส่วนมากจะมาเป็นครอบครัวและเป็นหมู่คณะ ยิ่งใกล้วันสงกรานต์ยิ่งมีคนมาเที่ยวมากขึ้น โดยเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ปีนี้การท่องเที่ยวคึกคักมาตั้งแต่ต้นปี และคาดว่าสงกรานต์ปีนี้น่าจะมีประชาชนมาเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์ที่หาดคูเดือเป็นจำนวนมากเหมือนทุกปีที่ผ่านมา
วัดหนองป่าพงตำนานแห่งพุทธศาสนาและอาจารย์ดังระดับประเทศและก็นานาชาติค่ะให้ความนับถืออย่างตั้งสง่าเปิดรับประชาชนชาวพุทธมาปฏิบัติธรรมค่ะ วันที่ 7 มีนาคม 2555 เวลา 11:30 น.ที่วัดหนองป่าพงตั้งอยู่ที่บ้านพงสว่างหมู่ 10 ตำบลโนนพึ่ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากจังหวัดอุบลราชธานีไปทางอำเภอกันทรารักษ์ตามถนนทางหลวงหมายเลข 2178 ประมาณ 8 กิโลเมตร โดยได้รับวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2517 ตามประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 91 ตอนที่ 71 โดยกำหนดเขตกว้าง 40 เมตร ยาว 80 เมตร มีพื้นที่ป่าภายในเขตกำแพง 186 ไร่ 3 งาน 94 ตารางวา พระสอนวิสิทธิ์ประภาจโร พระลูกวัดกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าวัดหนองป่าพงเป็นวัดป่าฝ่ายอรัญวาสี เป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่แวดล้อมด้วยธรรมชาติ อันสงบสงัด มีบรรยากาศร่มเย็น เหมาะแก่การพำนักอาศัยเพื่อบำเพ็ญสมณธรรม ชีวิตพระในวัดหนองป่าพง มีจุดมุ่งหมายอยู่ที่การประพฤติพรหมจรรย์ตามรอยพระยุคลบาทของพระบรมศาสดา ที่ทรงดำรงพระชนชีพอย่างสงบเงียบและเรียบง่ายภายในป่า เพื่อค้นคว้าแสวงหาทางพ้นทุกข์ แล้วทรงนำความรู้แจ้งเห็นจริงนั้นมาเผยแผ่เพื่อเกื้อกูลความสุขแก่มหาชนทั่วไปสำหรับการดำเนินชีวิตในวัดหนองป่าพงนั้นต้องยึดหลักพระธรรมวินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้เป็นแนวทางปฏิบัติ ฝึกหัดกายวาจาใจในชีวิตประจำวัน เน้นการศึกษาประพฤติปฏิบัติให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ในศีลสมาธิปัญญา พร้อมทั้งนำธุดงค์กรรมฐานและกำหนด กติกาการ และกำหนดกฎกติการะเบียบต่างๆมาผสมผสานเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อส่งเสริมการบำเพ็ญสมณธรรมให้ดำเนินไปด้วยดีและมีความละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้น
วันนี้ทีมข่าวราชธานีจะพาคุณผู้ชมไปทราบถึงประวัติและก็ความเป็นมาของวันมาฆบูชาค่ะติดตามได้จากสกู๊ปนี้ค่ะ
ความสำคัญและประวัติของวันมาฆบูชา ความสำคัญของวันมาฆบูชา คือเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลา9 เดือน ซึ่งหลักคำสอนนี้เป็นหลักการและวิธีการปฏิบัติต่างๆ หากสรุปเป็นใจความสำคัญ จะมีเนื้อหาว่าทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ทั้งนี้วันมาฆบูชาได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมๆกันถึง 4 ประการ อันได้แก่ 1. วันนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ 2. มีพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ณ วัดเวรุวันเมืองราชคฤห์แคว้นมคธ เพื่อสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 3. พระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญา6 4. พระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าหรือเอหิภิกขุอุปสัมปทา และเพราะเกิดเหตุอัศจรรย์4 ประการข้างต้นทำให้วันมาฆบูชาเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่าจาตุรงคสันนิบาตซึ่งคำว่าจาตุรงคสันนิบาตนี้มีความหมายตามการแยกศัพท์คือจาตุรงค์แปลว่าองค์ส่วนสันนิบาตแปลว่าประชุม ดังนั้นจาตุรงคสันนิบาตจึงหมายความว่าการประชุมด้วยองค์สี่นั่นเอง ทั้งนี้วันมาฆบูชาถือว่าเป็นวันพระธรรม ขณะที่วันวิสาขบูชาถือว่าเป็นวันพระพุทธ ส่วนวันอาสาฬหบูชาเป็นวันพระสงฆ์
ค่ะช่วงนี้ติดตามราคาอาหารสดกันที่ตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูนะคะเนื้อหมูสันในค่ะราคากิโลกรัมละ120 บาทค่ะเนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ130 บาทหมูบดราคากิโลกรัมละ120 บาทส่วนราคาปลานิลราคากิโลกรัมละ75 บาทปลาดุกราคากิโลกรัมละ60 บาทปลาช่อนราคากิโลกรัมละ100 บาทราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ82 บาทเนื้ออกราคากิโลกรัมละ75 บาทปีกบนราคากิโลกรัมละ80 บาทน่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ60 บาทราคาไข่ไก่ไข่ไก่เบอร์0ราคาถาดละ110 บาทไข่ไก่เบอร์1ราคาถาดละ100 บาทไข่ไก่เบอร์2ราคาถาดละ99 บาทไข่ไก่เบอร์3ราคาถาดละ85 บาทส่วนราคาผักสดผักคะน้าราคากิโลกรัมละ10 บาทกะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ15 บาทกระเทียมราคากิโลกรัมละ40 บาทหอมแดงราคากิโลกรัมละ20 บาทค่ะ
ไปติดตามสภาพอากาศกับวันพุธที่ 7 มีนาคม 2555 ค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนองกับลมกันโชกแรงบางแห่งประมาณ 10% ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 36-38 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดอุบลราชธานีมีหมอกบางในตอนเช้า โดยมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนองกับลมกันโชกแรงบางแห่งประมาณ 10% ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 38 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:09 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:11 น.ค่ะตอนที่สภาพอากาศที่ประเทศเวียดนามนะคะที่กรุงฮานอยอุณหภูมิ 24 องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ 13 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนที่ประเทศกัมพูชาที่กรุงพนมเปญค่ะอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสสภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงปิดท้ายที่ประเทศลาวนะคะที่นครเวียงจันทร์อุณหภูมิ 26 องศาเซลเซียสสภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทางทิศตะวันออกของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา 2555 ภาคปกติจำหน่ายใบสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2555 ภาคการศึกษาสำหรับบุคคลทั่วไปจำหน่ายใบสมัครบัตรนี้ถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2555 สอบถามรายละเอียดและซื้อระเบียบการได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน โทร 045-535-2000 ต่อ 1110 มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดอบรมการผลิตรายการโทรทัศน์ฟรี เน้นความรู้ความเข้าใจในการผลิตสื่อวิดีทัศน์ การถ่ายทำ ตัดต่อ กราฟิก อบรมด้วยโปรแกรมที่ทันสมัย และวิทยากรที่มีประสบการณ์ ระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 เมษายน 2555 โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น รับจำนวน 40 คน ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดการสมัครได้ที่คุณทิตารีธงชัย ฝ่ายเทคโนโลยีทางการศึกษา สำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ 045-288-400-3 ต่อหมายเลข 1801 หรือ 082-368-8314 เทศบาลนครอุบลราชธานี เชิญร่วมสมัครการแข่งขันกีฬาเทศบาลนครอุบลคัพประจำปี 2555 ในเดือนมีนาคม ถึงเดือนพฤษภาคม 2555 โดยจัดการแข่งขันทั้งหมด 3 ชนิดกีฬา ซึ่งประกอบด้วยบาสเกตบอล ฟุตซอล และฟุตบอล ผู้สนใจสามารถสมัครได้ที่สำนักงานการศึกษาเทศบาลนครอุบลราชธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 045-246-060 ต่อ 129 และ 139 ในวันและเวลาราชการชมรมคนพิการไทยใจอาสา ขอเชิญผู้พิการทางการเคลื่อนไหวที่ใช้รถเข็นที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 8 มีนาคม 2555 ณ ศูนย์บริการร่วมเทศบาลนครอุบลราชธานี ภายในอาคารตลาดเทศบาล 3 หรือตลาดใหญ่ ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อรายละเอียดได้ที่ชมรมคนพิการไทยใจอาสา จังหวัดอุบลราชธานี หมายเลขโทรศัพท์ 087-260-5140 087-870-6474 คุณวิสุทธิ์ศิวประภากร
มาถึงช่วงของการเฉลยคำถามนะคะที่ถามคุณผู้ชมไปว่าวันมาฆบูชาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันอะไรค่ะสำหรับคำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อ1ค่ะวันจาตุรงคสันนิบาตนะคะวันนี้ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยค่ะติดต่อรับของรางวัลนั่นคือบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาได้2ที่นั่งที่บริษัทราชธานีเคเบิลทีวีภายในเวลา1สัปดาห์ค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะท้ายข่าววันนี้ขอขอบคุณเนวด้ารักคุณค่ะรวมไปถึงห้างยิ่งเจริญศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจรและก่อนออกจากบ้านในวันนี้คุณผู้ชมอย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลทั้ง 4 จุดผ่านกล้องวงจรปิดช่อง CCTV นะคะและติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ www.guideubon.com ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วนะคะเราทั้งสองคนพร้อมทั้งทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ